ย โอ้ย โอ้ย ลาเหลียวเหลียวขึ้นเมื่อทั้งกำอีสานทำแกงจังปาง คิดว่าเด คิดว่าสู้บักอาย คงสิทา ได้แต่งเอา ได้แล้วนาง โอ้ ยละน้อง มึงจางฟังฟ้า กำไปทางอีสาน กินหัวตะวันเป็นเอ้ยอยู่บ้านนา ป่านนี้เจ้า คือสินั่งน้องน้ำตา ยามเมื่อได้ป่าห้องหวนอยู่เทิงโบ เนียมฝนหำย้อยแดดอ่อยอ่อยยามเมื่อแล น้องคำแพงคือสิกุ้มใจสับสน ถ้าขอลา ถ้าอายอีกว่าดอนจะกลับไปหาหน้ามนอย่ามองมนเลยหัวใจ อายกินหอดเจ้าคือนางคืนหอดพี่ บ่อยากจากไกลนี้น้องพี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจ มาทำงานจ้างเก็บเงินสู้ขวาสวัย มีเงินทองเมื่อไร จะไปสู่ขอเอวบา นั่งบึงแต่ฟ้า ที่ฟ้าเงา เลี้ยงหลา น้ำตาไหล ส่วนหัวใจนั้นอยู่กับนา ยานแต่เจ้า นั้นเป็นไปเป็นลายตา อายเอินสั่งนางมากับป่าอย่าเหลือมา เด้อ นั่งบึงแต่ฟ้าที่ฟ้าเงา เลี้ยงหลา น้ำตาไหลส่วนหัวใจนั้นอยู่กับนา ยานแต่เจ้า นั้นเป็นไป แม่นลายตา อายเอิ้นสั่งนางมากับป่าอย่าเหลือไม้ เด้อ
ยาวต่อพี่น้องยาวต่อ
เงาไปใส่ร่องอยู่นี่ละ
ฮะ
อย่าเงาไปใส่อย่าร่องอยู่นี่ละ
ว่า เอาเอ้ยม้วนม้วนกันสันว่า ข้างลำเบิร์แล้วมันจะเบิร์นหัวใจข้างลำเบิร์แล้วมันจะเบิร์นหัวใจข้างลำเบิร์แล้วมันจะเบิร์นหัวใจ เอ้า แม่หยังปวงเพิ่นคือเศร้าตี
โอ้ตายแล้ว
ฮะ
ยังยังใจใจข้อเจ้ายังแฉเขาเล่นต่ออยู่ติ
เอ้าเขาเล่นบ่ถือเอี้ยเองเนี่ยล่ะ
โอ้เขาเล่นบ่ถือเจ้า
แมนซัวค่ะ
นั่นละ นั่นละเขาเล่นเศร้าเล่น
โอตี
เศร้าเล่นกระดีดอก
เออ
ช่วงใจข่อยอยู่ หามึงเอ้ยโดนตีขึ้นมาอย่างดี
อืม
นี่แหละเขาเอิ้นท่าดีขี้เหลว
โอ้ยก็ธรรมดาล่ะ
เฮ้ย
อืมแม่นหยังน่ะนี่
ยับไป กระบอง
วะ
กระบองแค่ และเกิดเป็นยักษ์มันแสนลาย กินผู้สาย น่าลูปล้อง
โอ้ยท่านผู้ใส่เตียมอต่อจะเตะเข้าละป่าพง
ตายแล้ว และกินห้าเสือคองห้าสร้างป่าพลือสี
อีนี่มึงเสกกูต่อจังไหนนี่
ก็ต่อไปตัว ต่อทำแม่
ยักษ์ที่นี่น้องหิวโหย สินำมัน นอสัน เนื้อ
ยายเขาเป็นผู้ยิ่งแม่ ฮะ เจ้าหน้าห้องว่าถือก
เอาก็มาจังสั้น
หัวมันก็ต้องหัวผู้ยิ่ง
เอาเขาเป็นผู้หญิงเนาะโอ้ยเอี้ยลืมขอโทษเอาหัวไม้หัวไม้กระสัน
เอาไหม ว้าย
เว้ย อีห่านี่
เจ้าละผ้าข่อยลง แต่สั่ง
อ้างตะบามีกระบอง
ล่องเบิ้งท่านแล้ว
เออเอา
ท่านพี่
ว่าจังไหนท่านน้อง
อยู่ในธรรมเนี่ย
อืม
มันก็มีความสุขอยู่ดอก
แมน
เพราะว่าบ่มีผู้ใดเขามายุ่งมาหยามน้ำของเฮาได้เลย
อ่ะใช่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 
จะใจใจหลายมันคือผู้ลังคุณ
<laughs> ว่า
เดี๋ยวนี้นะอาหารเฮาก็ลอยล้อแล้วที่เฮาไป
อืม
จับงวดจับควายมาขังไว้ก็กินจนหมดแล้วเอ๊ะเดี๋ยวแต่ว่ามื้อนี้เจ้ากินอีหยังมามันก็เป็นสับสาบกุยกุย
เอาบ่แมนเย้ยบ่ได้กินหยังมีแต่น้องน่ะดักกิน
บอแมน ท่านพี่
ว่า
ท่านพี่ไปกินหมาตายมาแมนบอ
โอ๊ยปากเสือ
นั่นปากแล้วโละนั่น
บ่ได้กินยายแหนกระดูกเก้าโตที่กินบ่เบิดนั่นละแต่ว่าเดี๋ยวนี้ยายถือกินอยู่เด้
ถือกินหยัง
กินคือจะไข่กินอีหยังจักสิ่งจักอย่างอาจจะเป็นมนุษย์
อ๋อ ไอ้
ฮะ
มาเป็นมนุษย์ยังเนี่ย
ฮะ
ไฟโตด
ว้าย ห่ามึงเอ้ย ตดกระบอกหุกจักยุ่มยับอยู่น้ำกันยะตดมันสิหลงกินเดี๋ยวสิว่าเป็นมนุษย์
เอา แกยุ่มจนมันจังโตดสูตร หันมายุ่มก็ปูดลดแล้ว
เออ อันเป็นจังไหนบ่ได้กินอย่างคือเอื้อยสันบอก
ท่านพี่ถือกินมนุษย์มาที
เมียน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องดมบ้างกัน โอ้ย
เป็นจังไหน
จะ จังไหนจังดึกแกงบักอือมาใส่ดังกัน
โอ้ยบ่แม่นแกงบักเออ
ท่านพี่
ว่า
กินมนุษย์ยี่หลีเลย
นั่นเลว
พี่จังกินผู้หญิงกินผู้ชายปนกัน
อาจจะเป็นกระเทยน้ำกระได
อาจจะใช่
เขาเขาต้องไปจอบซะก่อน
ท่านพี่ไปจอบทั้งคุณน้องที่ไปจอบทั้งพี่
โดย โอเคโอเค
น้องๆอย่าให้ บอกว่าอย่าให้ มาเร็วๆมาเร็วๆอย่าให้ที น้องสิบ น้องน้องสิบสองอยู่ใส่ล่ะ น้องสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองอีแม่กับอีพ่อเขาไปใส่อ่ะ โอ้ยหมาคือหอน มิดมิดอย่าหายอย่าหายน้องน้องอย่าหายอ่ะ
ปวงปวง เฮาจะหัวคือยาก
เฮ็ดจังไดสันท่านพี่
เอาจังซี่เอาจังซี่
อีพ่ออีแม่อยู่ใส่บุญ
เฮ็ดจังไดคะ
เอี้ยมีเอี้ยมีคาถาดีอยู่
คาถาจะเฮ็ดหยัง
เอาเขาก็ต้องเปลี่ยนเป็นมนุษย์เป็นหญิงสาวที่สวยอยู่ในดงในป่าเอานบมือขึ้นเอี้ยสิผ้าวาคาถา
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว เพื่อบ่เป็นการให้เด็กหน่อยมุนียานเฮาแม่นบ่
โดย
เอ้ยก็เลยสิแปลงไก่
แมน
ใส่พิซซ่าพางนา
โดยเอานบมือขึ้น
โอมโคโลโคโลโคโลปุ๊บ
สวยจังเลย
แม่ไปใส่บู
อุ้ยน้องน่ะสวยจังเลยท่านพี่ก็สวยจังไร
วิ่งจังเร็ว
เอา
เอาเอาไปหาไปหาเด็กน้อยมัน
เสียงผู้ไหน
ผู้ฟังเอ๋ย
นี่เบิ่งก่อน
เสียงผู้ไหน
ยักษ์ในวางแผนหายแปลงกายเป็นมนุษย์ดอกคือว่า
เออ อีลา
แต่ซ่อนแผนหวังหายหมายลาเนื้อดอกกินนางซาแหล
เวลา นั่งลงบ่ต้องย่านพวกแม่
พ่อลุงพ่อลุงสวัสดีจ้า พ่อลูก
มึงจะมาพะลุ่มแม่มยังกับเบิ้งซ่องผมกูเนี่ย
เอาไปวางได้สันแม่ใหญ่ แม่ใหญ่
อย่าเอิดเป็นไง
อีเลวเอิ้นว่าถือจักอย่างจักแนวเลย
เนี่ย
บ่แมนแม่ใหญ่บ่แมนแม่ใหญ่เอ้ย
นี่อย่างสันน้องสิบสอง
แม่ป้า
แม่ป้า
เอากูสิอดกินเด็กน้อยซุ้มนี่ได้บ่เนาะโอ๊ย
แม่ป้า เฮ้ย
ท่านพี่จะไป
นี่อย่างมากินอย่าง
โอ๊ยลืมไป
ละ อย่าเอิดแม่ใหญ่อย่าเอิดท่านป้า
<laughs>
ให้มาจังไรสันจ้า
เออ เว้าน้ำกันดีดีมวนมวน
คำว่าเถ่าเบาเบาๆมันกระเจ็บ
เนี่ย
แมนจ้ะ
มิฉะนั้นให้เอิญ คัดจะเอิญกะ ยังหน่อยให้เอิญแม่ซะ
แม่บอก
แม่แล้วแม่ยังล่ะค่ะ
<laughs> แม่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 
แม่เจ็บแม่ปวงกับแม่เจ
แม่ปวงแม่เจยแม่ปวงแม่เจยหวัดดีจ้
ย จ้า
สวัสดีค่ะ
า
จ้า
แม่ปวงแม่เจยเห็นนี่แม่กับพี่พ่อมูหนูบอ
ว้าย ลูกลา
มูหนูหลงมาได้นี่แม่
แม่ป้ากับแม่นี่มาตัดพื้นตัดเสาๆว่าเห็นผู้ใดกายมาท่านนี่
ฮะ
แม
จ้าคนเลย
เอาคือว่าจังสันสิบสองแม่เขาไปใส่สนา
นแมน
สงสัยแล้ว
เอาแม่เห็นนี่ลิติแม่
เอาจังซี่เอาจังซี่
ฮะ
พวกโตไปจังไหนมาจังไหนให้แม่ถามเบิ่งสักก่อน
อีพ่อกับอีแม่พาสิพามูหนูไปเที่ยวภูเขาแล้วอีพ่อกับอีแม่ยังบอกเร็วแม่แม่วันนี้น้ำกลนกับบ่ท่านจะไปใส่บู เห็นบ่บูนี่
หากับบ่เห็น
เด็กเอ้ยเด็กน้อย
เอาอย่างนี้แม่
พวกเจ้าบ่หูจักอย่างเนาะ
เป็นอย่างแม่ปวงแม่เจย
อืม
ความเป็นจริงแล้วแม่ก็พ่อหมดเจ้าน่ะเอาพวกเจ้ามาโผดทิ้งรู้บ่
ฮะ โอ๊ย
โอ้ย
เนา
ลูกลา
เอาพอก่อนพอก่อนเดี๋ยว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 
ลูกลา ลูกลา ลูกลา
จ้าแม่
จ้าแม่
ฟังแม่เบาเด้อ
เออ
ขั้นพ่อกับแม่พาบอกตัวมาโผดถิ่มบ่ต้องยานแม่กับแม่ป้าสิรับเลี้ยงเอาดอก
อ๋อ อีแม่อ๋ออีแม่อีแม่ปวงอีแม่เจอคือใจดีแท้
อัน
มาเมียเมียละละจังซี่น่ะเดี๋ยวแม่ให้พักผ่อนสักก่อนแม่แม่แม่จะหาผลหมากลากไม้มาไว้
ถ้ากัน
เฮ้ย
ให้
แม่ปวงกับแม่เจอคือใจดีแท้
เดี๋ยว เดี๋ยวแม่สิไปหามาให้ปวงถ่ายอยู่นี่เดี๋ยว
เฮ้ยทุเรียนบ่เฮ้ยนางเศร้าเมื่อยนางเศร้ามีแห้งขา
นางเศร้าเมื่อยคนก็ลูกลาใจดีๆไว้เดี๋ยวแม่จะเลี้ยงเองฮะ
ปวง ย่ายได้มาแล้ว
ได้มาแล้วแม่นบอ
เออบักผีพวน
เอาละ ปั่นกันกินคนละหน่วยเด้อนี่
บ่แมนมันบ่คู่กันดอกมันหลายฮะมัน
คนละหน่วย แม่ไม่สิบสองคนคนนี้แม่
กินแบ่งกันกินเอา
คนละหน่วยยังสิพอกันกินละ
เออ
เอาเอา
หน่วยหนึ่งสองคนเอา
ลง ลงลงลงไป
หน่วยหนึ่งสองคน
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ข้างล่าง เดี๋ยว
มึงหลบทางกูดูอีนี่
ผู้ใดแม่
หลบออก ให้แม่ลงไปกันนะ มึงนั่งลง
เออ
นี่อย่างแม่
เอา ผู้ใดก็คือยังพ่อเบิงอยู่
เออ
บัดนั่งนี่คือยัง ยายถือไว้ ตายแล้วถ้าพ่ แม่ถือหมากไม้มามันละเล่งใส่ก่อนหมู
เป็นอย่างแม่
บัดได้แท่หนามึงคือลิงนี่เอง
อีแม่ก็ว่าเขาไปทัวร์
เป็นอย่างดู
เขาไม่ได้คือลิงลิงมาคือเขาตัวแม่
โอ๊ย ตายแล้วอันเดียวกัน
แสดงว่าบ่เป็นคนแปลกหนา
พ่อแม่นอกแม่
คนหนาแปลกนี่เอง
แม่
อาบ่เป็นอย่างลูกหลานอาปันกันกิน
เอาเอาไปให้เอื้อยโมปั่น
ปันกันกินเด้อเฮาเด้อหน่วยละอุ้ยสองคนต่อหน่วยหนึ่ง
มันหายากแค่ได้ลูก
อ่า
ถ้าปีหนึ่งแม่กับหัวตาได้กิน
ขันบ่ฮอดแง่บุญเขาสากซุปได้กินเด้
กินเอาอีหลาเอาหน่วยเดียวเด้อ
กินกินละกินละพักกันนั่งพักนอนพักผ่อนก็ได้เด้อลูก
อีแม่อีแม่มาให้กินห้องทองทา
สิได้หายเหน็ดหายเหนื่อย
อุ้ยอีแม่ปวงกับอีแม่เจอจะมันใจดีกินเลยกินเลยแซ่บอีหลี อุ้ยคือแซ่บแท้ หมากผีพวน หิวนอนละเอ้ยหิวนอนละจังไหนบัว
เขาเป็นคน อ่ะบอกบอกเขา
ละถ้าการกินแล้วกันนอนพักผ่อนสักก่อนจ้าตื่นขึ้นแม่ตื่นขึ้นแม่แม่จะหาเนื้อกินให้ไหม
อีหลีจิแม่
จ้า
อุ้ยอีแม่แล้วว่าสิหาเนื้อกินให้นอนเล่นหลาเฮา
เป็นจังไหนเป็นจังไหน
ยาย ท่านพี่
มันนอน มันนอนแล้ว
น้องละหิวคือกัน
เอาอีนี่กระไดเขากินแค่ประกันผีพวนซื้อๆกะสิยากสันติ
เอาหมากปีพวนมันโดนๆมันได้กินเชื่อเด้
เออ
มันหาได้พวงเดียวก็ไปให้เขาซะ
โอ้
ของเขาเหลือยังกินบ่
อากาศเหลืออยู่น้อยหนึ่ง
ใส่ละ
อันใหญ่จงไว้
ก็ให้น้องซะเนาะ
โอ้สู่อีนี่ กินน้ำกันจ้า เอาจังจี้
เอาอย่าง
มันเดี๋ยวตอนเดียว
เป็นอย่างอ่ะ
อ้าปากเกิน อ้าปากเกิน นี่แหม่
คือนอนบ่ค่อยหลับปานใดเว้ยจักเป็นจังไหนบัว
ก็เป็นอย่างค่ะเดี๋ยวน้องกินเอง
อย่ากินเบิดจงไว้ให้ยายน้ำนี้
ป้ากันหลับดีแท้
เบิ่งนี้เบิ่งนี้อีนี่แหม่โอ๊ย
ฮะ
หวง
น้อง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 ลูกยักยักน้องน้อง เร็ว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 มาพี่มาพี่มาพี่ สิบสองสิบสองยัก ได้ละ โอ้ยยัก อย่าเห็นไม่อยากมูหนูแล้วมูหนูยานแล้ว
นี่ พวกเด็กน้อย
เฮ้ยมูหนูยานแล้ว
พวกเจ้าติดตื่นตระหนกตกใจไปยัง เขาว่าทำลายพวกเธอหรอกเขาน่ะหวังว่าจะเลี้ยงเอาพวกเธอน่ะเป็นลูกเป็นเต้า
เฮ้ยอยากแม่
แต่ว่าพวกเธอน่ะทำซ่องยานเขาอยู่บ่เศร้า
อยาก
เอาจังสี่ในเมื่อความลับมันแตกแล้ว
แม่เร็ว
เฮ้ย แม่หนูยาน
เอาสิบ่ให้พวกเธอเนี่ยมองเห็นผู้ใดอีกต่อไป
มันก็มาจังสัน
เอาจังไหนปวง
เด็กเจ้ย
ว่า
เจ้าจัดการจกตาผู้นี้ทั้งหมด ยกเว้นสามคนก็จะจกเอง
โอเค โอเคเอาจบ
หนีหนีแล้วแล้วหนี
มานี่
โอ้ยโอ้ย
ลากที่นาแปลกๆนั่นออกมา
เอออีแม่โอ้ยแม่ปวงแม่เจยหมูหนูหมูหนูยอมแล้วอย่า
มันตาบอดเบิดแล้วปวงซุ้มนั่นเหลือสามคนนี่ล่ะ
โอ้ย
หุบปาก
โอ้ย
เดี๋ยวกูจัดการมึงเอง
โอ้ยน้อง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 ๆเก็บบ่
อืม <laughs>
มึงว่ามึงคักสันติฮะ มึงว่ามึงคักติไล่นี่มึงได้ขืนเล่นนะฮะ
เอา
มา ดีกูขอเวลาสะสางมึง
มันบ่เอาฮอดไหม
สายตามึงหนึ่งจ้องเล่นเนาะ
แม่เร็ว
พระเอกผู้ใดมาใหม่ๆนี่มึงจ้องจะเอาจ้องจะเอา
ว้ายอีดีบอกปวง
ไว้
เออ
มันมักไผ่ละปวง
บอกว่าขันข่อยได้ฮักข่อยอาสากลางเต้นบ่เอาเงินก็ได้ว่าสัน
ปัดโท
มึงหารู้ไหมว่ามึงที่ว่ามึงมึงมึงมักอยู่น่ะเป็นของไผ่
ของปวงแม่นบอ
ของเจ้าเม
โอ้ยอีหามึงผู้ใดละบาดนี้
พระเอกหมิงไม่เย็น
พระเอกหมิง
เออ
โอ้ย จุกตามันสะบอหัว
เดี๋ยว
แม่ใจเย็นๆนะแม่
ฮะ
ในเมื่อตามึงซ้อนแล่นนักกูจะควักตามึงออกมาเลยต่อไปมึงจะไม่ได้มองผู้ใด
เอาเลยปวง
มึงจำไว้อีหลาดิ
สะใจปวง
แม่
เดี๋ยว
แม่มูหนูยอมแล้วแม่มูหนูยานแล้ว
มึงบ่ต้องเบะ เบะละผู้ให้
โอ้ย
เออ
อีขี้ขา
วะ
หน้าเลี่ยมพร้อมยามมันเบะ
เจ๊เจ้ย
จัดการมัน
อีนี่ขอใช้เจ้าจัดการ
ฮะ เอาจังซี่นางลง
อีแม่เสียยังหนู
ให้ปวงจกตามันข้างหนึ่งออกไปสักก่อน
เออ
จกสองข้าง
เอาข้างเดียวอีนี่
เอาเนี่ยก็เดียวขางเดียว
อ่ะ
เอาเลือดเอาจังซี่เอาออกสองตาก็ได้อีนั่นจังเอาออกตาเดียว
ให้ควายจกเนาะ
โอเค
เอา แม่ก็สิรับเดียว
จัดการปวงบอต้องรอ เอา
เจ็บแท้
ในฐานะอีนี่มันเป็นเอื้อยหมู
เออ
จกตาอย่างเดียวบ่พอ
เป็นยังอีกไหม
ยายสิหักขามัน สะใจเมืองคักบ่
โอ๊ยเนี่ย
ไปเลย มันเก่งดีนะ
โอ๊ยตั้งตาบอดตั้งเก็บขาเอาเอา
เป็นตะเบิงบ่
โอ๊ย
อุ้ยมา
เฮ้ย
คือเบิ่งดีแท้ ทั้งตาบอดทั้งขาลง
เดี๋ยว
โอ๊ยเจ็บ
หบปากอีตือป่วยกาย
อีหมูเด้ง
มึงนี่สำคัญนะ
แมน
ว่าจะขอเป็นนางเอกวัตี แล้วบังหุ่นน่าจะเล่นเป็นยักษ์
กูกะบานสะดับปวงมันเนี่ยเป็นใจเนี่ยเป็นยักษ์คืออย่างนี้
แม่ยาขาอย่าเห็นหนูทอ
อีนี่เอาออกจากขาง
โอ้ยแม่เนี่ย มันเอิญเฮาแม่ยักษ์จัดการมัน
เอาออกจากขางใหญ่
แล้วแต่
อ่ะกูสิรู้โตดมึง กูจะควักตามึงออกทางเดียวเพื่อว่าได้จมผู้นี้จูมผู้นี้ไปขี่ไปเงียว
ฮะ
แมน
สองขึ้นสิจกขาเดียว
กูยังมีความสงสารใจดีอยู่
<laughs>
เจ็บมาสองเจ็ บอ
โอ้ย
สิกินอยู่บ่ตาตามันนั่น
กูประกล้ากินดอกเบี้ยขีตาหลายๆ
อืมยายกับว่าอยากมันเป็นตะขี้ตาหลายเออเอาทิ่มโลด
ท่านพี่
ว่า
เด็กหน่อยมุนี่บ่มีทางหนีเข้าไปได้แล้ว
แมน
เขาจับมันไว้นี่ล่ะ
แมน
แล้วก็มากินทีละคนทีละคน
อ่ากินที่ละคน
<laughs>
เราจะกินน้องทีละครึ่ง
ตอนนี้น่ะเขาไปหาจับมนุษย์ผู้ชายมากินสะกอน
แมนแล้ว
เออ
สิบสอง สิบสอง
อ้า อ้า
สิบสองโอ้ยใจละสิบสองอยู่ใส่
อ้า อยากกระเทยเถ่าคือใจร้ายแท้
สิบสองอยู่ใส่สิบสอง
ผู้ฟังเอ๋ย
สิบสองอยู่ใส่
อยากนั่งบำเรือหายนางสิบสองหลงป่า
เอ้ย น้องอยู่นี่
พ่อแม่หมายโผดขาสามสิบป่าดอเห็ดธรรม
เอ้ยเอ้ยลูกคืน น้องสิพาเอ้ยหนีเอง
จักกรรมดีหรือหายได้พระพ่ออยากป่าควักดวงตานางทิพย์บางสุดเกิดอยู่ป่าไผ่
ไปปะ
สาแล
เอ้ยค่อยๆลูกเด้อ เอ้ยเอาหาง
พามูเอื่อยไปเนี่ยใส่ละ
เอ้ยน้องสิพาเอ้ยไปเองเด้อ
เออ เดี๋ยวในฐานะที่เอื่อยเป็นเอื่อยมูเดียวเอสิน้ำทางเอง
เอาเอ้ยเห็นหงอยู่บ่
อย่าไปเห็นดอกแต่ขนามอย่ากะสิบ่เหยียบดอกไอ้สิพาลบดอก โอ้ยเหยียบน้ำแล้ววันนี้
เอ้ยนั่น หนามต้นหนาเอ้ย
โอ้ยสิบสองมาน้ำหนามูเอื่อยซะสิบสอง
เอ้ยจับแขนหนูเด้อหนูสิพาไป
ใส่ละ แขนยังมาคือขาแต่สิบสอง ไป
แขนหนูนี่ล่ะเอ้ย
โอ้ ยทั้งขาบอดทั้งขาลอย
โอ้ยมาเห็ดกำเห็ดเว้นอย่างใบเนาะ
มาเด้อมาเด้อ
โอ้ยไฟกับแยกตาเอ้ยมาเด้อ น้องสิพาเอ้ยไป
เร็วๆมาเร็วๆ